สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2565 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังมีฝนที่ปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะครับและก็มีฝนที่ตกในตอนเช้านำนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงเวลาตี 1ของมื้อนี้นะครับ กะสิมีตัวแปรที่สำคัญ สองตัวแปรนำกันนะครับ ก็คือตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่ปกคลุมทางด้านของประเทศเวียดนามตอนบน รวมไปฮอดทางด้านของประเทศจีนตอนใต้นำนะครับ ก็สิสังเกตได้จากแผนที่นะครับว่าเป็นลักษณะตัว L แล้วก็มีวงกลมอยู่นะครับ เป็นลักษณะหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนตัวแปรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งเป็นมรสุมประจำฤดูฝนนะครับ เป็นลมประจำฤดูฝนนั่นเองนะครับ ก็ได้พัดพาความชื้นเข้ามาปกคลุมทางด้านของประเทศไทย รวมไปฮอดทางด้านของอีสานตอนบนนำนะครับ ก็เฮ็ดให้ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็คาดว่าสิมีฝน หรือฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้อยู่นะครับ โดยมีการกระจายตัวของฝนที่ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงของ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวภาพถ่ายดาวเทียม ลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็สิสังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมานี่ก็มีกลุ่มเมฆที่ปกคลุมนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนตัวช้าๆนะครับ แล้วก็บริเวณทางด้านของจังหวัดบึงกาฬนะครับ รวมไปฮอดสกลนคร นครพนมนี่ก็สิมีกลุ่มเมฆที่ค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะของสีน้ำเงิน รวมไปฮอดสีขาวนะครับ ที่ปกคลุมอยู่นี่ก็เป็นกลุ่มเมฆที่ถือว่าหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็สิพบว่าทางด้านของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ถือว่ามีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นลักษณะของฝนเล็กน้อยนะครับ สีสังเกตได้ว่าเป็นลักษณะของสีเขียวนะครับ แล้วก็สิมีประปรายนะครับ มีบางหม่องบางพื้นที่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็อุดรธานีนะครับ ซึ่งกลุ่มฝนที่ปรากฏให้เห็นนี่ก็มีแนวโน้มที่สิสลายตัวในระยะต่อไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับ ทางฝั่งตะวันออกของอีสานก็สิมีความสอดคล้องกับเรดาร์ขอนแก่นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มฝนที่ปกคลุมทางด้านของจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนออกไปทางด้านของประเทศลาวนะครับ แล้วก็กลุ่มฝนที่เริ่มสลายตัวไปในช่วงต่อมาที่ปกคลุมอยู่ทางด้านของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งแนวโน้มของกลุ่มฝนก็มีการเคลื่อนตัวช้าๆนะครับ แล้วก็มีการสลายตัวในระยะต่อไปนั่นเองนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ สำหรับ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองที่มีการกระจายตัวถือว่าดีเลยทีเดียวเนาะครับในช่วงของมื้อนี้นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักได้นำในบางหม่องบางพื้นที่นะครับ ก็สิเน้นบริเวณตอนบนๆนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านของอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครพนม กาฬสินธุ์เนาะครับแล้วก็สิมีฝั่งตะวันตกนำก็คือทางด้านของจังหวัดชัยภูมินั่นเองเนาะครับ ก็สิมีฝนหนักที่เกิดขึ้นได้ในช่วงของ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ส่วนอุณหภูมิสูงสุดเนาะครับอุณหภูมิสูงสุดก็สิ แตกต่างกันอยู่เนาะครับเนื่องจากว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นก็ เป็นกลุ่มฝนที่มีให้เห็นในตอนเช้านำเนาะครับแล้วก็สิมีกลุ่มฝนที่เพิ่มเข้ามาในช่วง ยามคืนเนาะครับก็เฮ็ดให้อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 29 จนฮอด 34 เนาะครับ ก็ถือว่า ใกล้เคียงกับเมื่อวานเนาะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้านี่ก็ถือว่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงหลายปานใดเนาะครับ แนวโน้มก็สิใกล้เคียงกับเมื่อวานเนาะครับ 23 จนฮอด 25 องศาเซลเซียสนั่นเองเนาะครับ สำหรับ การพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์นะครับ การพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์นี่ก็ถือว่าตั้งแต่มื้อนี้วันที่ 5 มิถุนายนนะครับไปจนฮอดมื้อวันที่ 11 มิถุนายนนี่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีการกระจายตัวของฝนที่ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับเป็นช่วงที่ เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีฝน ตกได้ ต่อเนื่องแล้วก็สิมีฝนหนักเกิดขึ้นได้นำนะครับ อันนี้ก็ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วงนะครับ แล้วก็สำหรับเกษตรกรนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่ามีน้ำหลายนะครับก็ขอให้วางแผนการบริหารจัดการน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรได้ให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ ให้ระมัดระวังนะครับ น้ำท่วมที่สิเกิดขึ้นได้กับผลผลิตทางด้านการเกษตรนำนะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วงตลอดสัปดาห์นะครับสำหรับใน ช่วงวันที่ 5 มิถุนายน 2565 นี้กับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน